นวดตัวเองด้วยวงแหวนนวดตัวกับครูตู่แฟรี่นะคะ จากเดิมที่ครูตู่บอกว่าเอามือจับที่เท้า แต่หลายคนทำไม่ได้นะคะ วิธีการคือแนวแรก ความยืดหยุ่นเราน้อยมากนะคะ เราจะใช้ฝ่าเท้าของเราเนี่ย คือมือมันไม่ถึง เราสามารถใช้ตัวเนี้ยเอื้อม เข้าไปใส่ที่ฝ่าเท้าของเรา แล้วดึง ทุกคนเห็นไหม มันจะช่วยต่อมือของเรา ให้ยาวไปอีก แล้วเราค่อยๆดึงเข้ามา ลดสะบักลง แล้วหายใจ สลับข้าง เห็นไหมคะ อันนี้คือต่อเท้า แล้วดึง มันเหมาะกับคนที่ขาไม่ตึงเลย แล้วใช้มืออีกมือเนี่ย ไปดันได้ อันนี้ใช้มือเดียวจับ แล้วหายใจ พอเรายืดหยุ่นดีขึ้น สิ่งที่เราจะทำคือจากเดิมแนวนี้ เราก็ย้ายเป็นแนวนี้ เห็นไหมคะ ปึ๊บ เอาเท้าไปคล้อง แล้วก็ถีบ อันนี้ช่วยนวดฝ่าเท้าได้ด้วย แต่มันเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราสามารถมีพื้นที่ บางทีเราผสานแบบนี้ แล้วทำไม่ได้นะ เราก็ใช้ตัวนี้ เป็นตัวต่อมือให้ยาวขึ้น แล้วค่อยงอแล้วดึงในภายหลัง ถูกไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกัน คล้อง ถีบ ถ้ามันถีบไม่ออกเราก็กลับมามุมเดิม ในการยืดขา นะคะ และสุดท้ายเราสามารถ เอื้อมนะคะ อันนี้เป็นตะขอ เราสามารถเปิดขาออกทางด้านข้างได้ด้วย สำหรับคนที่อยากเปิดขาด้านข้างแล้วมือเราไม่ถึงเท้า เห็นไหมคะ ตัวช่วยต่อ ไปอีกด้านหนึ่ง ด้านข้าง สะโพกด้านข้าง สลับข้าง ด้านขวา และด้านซ้าย และดึงกลับ ให้จับวงแหวนนวดนะคะ แล้วให้เอาไปคล้องที่เท้านะคะ เทสแรกลองดูก่อนว่าเราสามารถยืดแขนไปด้านหน้า แล้วเอาไปคล้องที่เท้าแบบที่ครูทำได้ไหมแบบนี้นะคะ แล้วยืดอก ถ้าไม่ได้ สิ่งที่เราต้องทำคืองอเข่าและทำทีละข้างนะคะเริ่มต้นงอเข่า แล้วใช้วงแหวนนะคะ ไปคล้องตรงฝ่าเท้าข้างซ้าย แล้วดึงตัวเจ้านวดเนี่ยเข้าหาตัวนะ เราจะรู้สึกถึงแรงกดที่ฝ่าเท้า แล้วยกส้นเท้าลอยขึ้นมา กระดกเท้านะ กระดกเท้าเพื่อให้ตัว กล้ามเนื้อตรงใต้ฝ่าเท้าเนี่ยมันทำงานนะคะ ต้านกับตัวเจ้าวงแหวนนวดนะคะ แล้วหายใจ 5 อันนี้ดึงเข้าหาตัว 4 ใช้การงอข้อศอก 2 และ 1 วาง อันนี้คือแบบแรก ถ้าขาเราตึงและไม่สามารถยืดขาได้ แบบที่2เราจะยืดขานะยืดยกส้นเท้าลอยนะ แล้วลองถีบค่ะ ถีบเท้าไปด้านหน้า แล้วดึงวงแหวนนวดนะคะ เข้าหาตัวยืดอกลดไหล่ แล้วค้าง 5 4 3 2 และ 1 คลาย ท่านี้นะคะจะช่วยนวดใต้ฝ่าเท้าสำหรับคนที่เป็นรองช้ำได้ด้วย สลับข้างค่ะ ฝ่าเท้าขวา นะคะ เอามาตรงกลาง ตรงจุดที่เรายิ่งปวดยิ่งดีนะคะ แล้วยกส้นเท้า แล้วดึงเข้าหาตัวค่ะ ดึง ยังไม่ต้องเหยียดขา นับ 5 แรงจากสะบัก 4 ไม่ยักไหล่ค่ะ 3 2 และ 1 ไหวถีบเท้าไปด้านหน้า ใช้มือสะบักดึงเข้าหาตัว นับค้าง 5 4 3 2 และ 1 คลาย อันนี้สำหรับคนที่ตัวตึงมากนะ แล้วปวดฝ่าเท้ากับเอ็นร้อยหวาย ทีนี้มีอีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่นวดสองข้างพร้อมกันนะ นวดฝ่าเท้าให้ชิดเท้าก่อน แล้วจับที่วงแหวนนะคะ ยืดตัวขึ้นไป แล้วเอาเจ้าริงเนี่ยไปคล้องที่ฝ่าเท้าแล้วดึงเข้าหาตัวค่ะ ดึงทุกคนสังเกตเวลาดึงเนี่ยส้นเท้าเราจะยกขึ้นมานิดนึงนะ วงแหวนจะออกแรงนวดที่ใต้ฝ่าเท้า สำหรับใครที่อยากนวดนะคะสองฝ่าเท้าพร้อมกันแล้วขาตึงมากก้มไม่ได้เลยค่ะ ให้งอเข่านิดนึง แบบนี้นะคะ วิธีการนวดเนี่ยเราต้องกระดกเท้าต้านด้วยนะ กระดกเท้าแล้วเอาวงแหวนไปคล้องนะคะ แล้วผลัก เหมือนเราใช้แรงเท้าของเราในการถีบไปด้านหน้า แล้วดึงเจ้าวงแหวนนวดเนี่ยเข้าหาตัวมันจะออกแรงนวดใต้ฝ่าเท้านะคะคล้องเสร็จแล้วถีบเท้าพร้อมกับดึง แล้วค้าง 5 4 3 2 และ 1 คลายของวงแหวนนวดตัวและช่วยยืดนั่นเองค่ะ